นี่คือลูกคนเดียวเลยไหมคุณพ่อ
คนเดียวครับ
ลูกชายคนเดียวเลยนะ
ครับ
ไม่มีเหตุบอกอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่มีครับ
แล้วคลอดมาแล้วยังไงนะฮะ
เขาบอกว่าลูกเกิดมาผิดรูป
แต่ยังไม่ขวบหนึ่งเลยก็ไปเกิดเหตุอีกเหตุหนึ่งนะยังไงคุณพ่อตัวเขา
น้องเป็นมะเร็งในอัณฑะ
อ้าวตอนนี้เขาก็ยังต้องผ่ากระดูกไปเรื่อยๆตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ
กี่ครั้งแล้วหนูจำได้ไหมไปผ่ากระดูก
โอ้โฮ นับไม่ได้แล้วครับ
ได้ยินไหม
น่าจะเกิน 20
ท่านผู้ชม เริ่มศึกษาจริงจัง พัฒนาไปออนไลน์ปอะไรนะ
ตั้งแต่ป.3 เลยครับ
ป .3 นะ แล้วหนูคิดไปถึงอนาคตยังไงประมาณยังไงวางไว้
ชอบในด้านการทำธุรกิจเรามีแผนในการทำแบรนด์ทำอะไรเยอะแยะไปหมด
เพราะฉะนั้นเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจเอง
ใช่ครับ
สวัสดีครับปัญญา ปันสุขในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของเด็กชายอายุ 19 ปีนะฮะที่พ่อแม่สอนให้มองว่าตัวเองนั้นเป็นคนปกติ มาตั้งแต่เกิดทั้งที่เขาเกิดมานะครับกระดูกผิดรูปทั้งร่างเลย ตัวเล็ก ผอมแล้วก็ต้องใช้ไม้เท้าตลอด ต้องผ่านการผ่าตัดแล้วก็นอนโรงพยาบาลมานับครั้งไม่ถ้วน เขาใช้คำสอนของพ่อแม่นะครับหารายได้ได้ตั้งแต่อยู่ป.3 ด้วยการขายของออนไลน์และก็ทำอย่างนี้มานับ10 ปีแล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นี่คือความภูมิใจของพ่อและแม่รวมทั้งตัวเขาเอง ออกมาเลยครับเชิญเลยครับ นะฮะ
อืม
ค่อยๆมานะครับ แล้วก็จะเดินอย่างนี้นะหวัดดีครับหวัดดีครับหนูชื่ออะไรครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่ออิงครับผม
น้องอิงนะน้องอิงตอนนี้อายุ
ครับ 19 ปีแล้วครับ
19 ปีขออนุญาตนิดนึงเนาะอธิบายลักษณะเท่าที่เห็นก่อนเนาะ
ได้ครับ
ท่านผู้ชมจะเห็นว่า19ตัวไม่ใหญ่โตเนาะ
ครับผมเพราะว่าหยุดการเจริญเติบโตแล้วครับ
หยุดแล้วด้วยนะตอนนี้หนูสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
120ครับผม
120ได้หยุดการเติบโตแล้วนะนี่หยุดเพียงร่างกายนะหัวใจเด็กคนนี้นี่ไม่หยุดนะโอ้ดูรองเท้านะเอาหนูให้หันข้างเอาเท่าที่ยืนได้นะเนี่ยเสริมขารองเท้ามาเพราะว่าขาเราก็จะไม่เท่ากันด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะวันนี้นะท่านผู้ชมใครชมรายการนะใครเจอปัญหาทุกข์ยากไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นพลังกายพลังใจ และก็เชื่อว่าท่านผู้ชมจะมีพลังเหมือนเด็กคนนี้อย่างมากเลย สิ่งที่หนูได้รับ จากคุณพ่อก็คือว่า หนูเป็นยังไงนะ
ใช่ครับหนูเป็นคนปกติครับ
ได้ยินไหมครับท่านผู้ชม
เป็นคนทั่วไป
นี่คือคำว่าคนปกติหนูฟังคำนี้จากคุณพ่อแล้วหนูรู้สึกยังไงครับ
หนูก็รู้สึกว่าหนูไม่แตกต่างกับคนอื่นหนูก็มีชีวิตประจำวันที่เหมือนกับทุกคนได้
แล้วหนูภูมิใจในตัวหนูไหมล่ะ
ภูมิใจมากครับผม
นะพ่อหนูไม่ธรรมดานะ
ครับ
วันนี้คุณพ่อมาด้วยสวัสดีนะครับคุณพ่อ
ดีครับ
คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
43ครับ
43แล้ว ภูมิใจในลูกคนนี้แค่ไหนครับ
ก็ มากๆครับเขาช่วยเหลือตัวเองได้ดีกว่าที่คิดเอาไว้ครับ
มันเกินกว่าความภูมิใจที่คุณพ่อเคยตั้งคาดหวังเอาไว้งี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
สิ่งที่พ่อสอนคือยังไงนะคำว่าคนอะไรนะ
เป็นคนที่ว่าปกติที่คนอื่นเขาทำได้ตัวเองก็ต้องทำได้ไม่ห้ามนั่งรถ เข็นอะไรเงี้ยคือยังไม่อยากให้นั่ง
โอ้โห มันสุดยอดมากเลยคุณพ่อคือหมายความว่าให้มองตัวเองให้ปกติให้ได้
ครับคืออยากให้เดินเองมันจะได้กล้ามเนื้อจะได้แข็งแรงดีกว่า
คุณพ่อหนู สุดๆเลยนะแต่สำคัญก็คือลูกนะครับคุณพ่อตัวเขาก็เอาคำสอนของพ่อมาทำจนได้ด้วย
ครับผม
ครับ
ที่เราคุยนี่เพิ่งเริ่มต้นนะ
ครับ
เด็กคนนี้มีสิ่งที่ต้องขออนุญาตว่า ต้องเรียกว่ามหัศจรรย์อีกหลายเรื่องเลยเนาะ
ต้องบอกเลยครับว่าความมหัศจรรย์ในวันนี้ของน้องอิงนั้นจะเป็นพลังให้กับคุณผู้ชมได้สู้กับปัญหาที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างแน่นอนครับเรื่องราวของน้องอิงเด็กที่ต้องสู้กับความผิดปกติของตัวเองมาตั้งแต่เกิดจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนเราไปชมกันต่อได้เลยครับ
นี่คือลูกคนเดียวเลยไหมคุณพ่อ
คนเดียวครับ
ลูกชายคนเดียวเลยนะ
ครับ
ตอนเขาเกิดมาดูแลหรือตรวจหาหมอตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ไม่มีเหตุบอกอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่มีครับไม่มีว่าอะไรที่แปลกๆไม่มีครับ
ไม่มีเลยหมอก็เช็คดูแล้วก็คงไม่มีอะไรเลย
ครับผม
สุดท้ายพอไปเห็นภาพแรกคือ น้องเขาเป็นยังไงนะครับ
ก็ ขาของเขาที่เห็นหลักๆคือขาของเขาอ่ะ
ครับ
จะไขว้กัน
แขนแหละครับ
แขนเขาก็จะโก่งแบบนี้ครับ
โอ้นี่จะเห็นนะหนูซ้ายจะโก่งอย่างนี้
ครับอันนี้คือยืดสุด
ขวาก็จะพอตรงหน่อย
ใช่ครับ
หมอแนะนำยังไงไหมฮะถ้าเป็นตอนนั้น
ผ่าตัดครับ
โอ้ต้องผ่าตัดกระดูกไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
โอ้โห มันก็จะอดสงสารลูกไม่ได้นะครับก็ว่ากันไปตามที่หมอแนะนำไปก่อน
ครับ
แต่ยังไม่ขวบหนึ่งเลยก็ไปเกิดเหตุอีกเหตุหนึ่งนะยังไงคุณพ่อตัวเขา
คืออัณฑะเขาบวมครับ
อ๋อ
บวมเหมือนว่าโดนอะไรต่อยอย่างเงี้ย
นี่ยังไม่ขวบเลยนะท่านผู้ชมฟังดีๆนะก็ไปหาหมอยังไม่เจอสาเหตุใช่ไหมฮะ
ยังไม่เจอครับ
ไป
พอ
หลายครั้งไหมครับ
ก็ไปตรวจครั้งที่3หรือครั้งที่4เนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
น้องเป็นมะเร็งในอัณฑะ
หนูเจอหลายอย่างมากเลยนะ
ครับ
แล้วต้องรักษายังไงล่ะครับ
ก็ คืนนั้นหมอบอกว่าต้องผ่า
คืนนั้นเลย
ครับผ่าออกมาถึงได้รู้ว่าเนื้องอกในอัณฑะหนาประมาณ3 เซนครับ
คือตัวคำว่ามะเร็งเนี่ยนะมันแค่ฟังแล้วก็ยังไม่อยากได้ยินเลยนะฮะคุณพ่อนะ
ครับ
แต่พอผ่ามันก็ยังไม่จบใช่ไหมครับ
ยังครับต้องดูอาการไปอีก12 ปีครับ
ซึ่งก็แปลว่าตลอดเวลานั้นก็ต้องทำการ
บำบัดหรือว่าให้คีโมอยู่เรื่อยครับ
ต้องคีโมนะท่านผู้ชม แล้วผมก็
ร่วงครับร่วง
อ๋อนี่คนคีโมจะรู้เลย ต่อสู้มาเยอะเลยนะครับแล้วก็คีโม ตั้งแต่ เด็กๆนั่นนะเขาต้องบ่อยขนาดไหนฮะ
ก็3 เดือนไปคีโมทีครับ
โอ้โห โอ้โห คุณพ่อคุณแม่มีเงินมีทองเยอะไหมครับ
ไม่ครับ ก็
ก็รับจ้างทั่วไปใช่ไหมฮะ
รับจ้างทั่วไป
แล้วเขาต้องทำถึง12
ครับ
แต่ตอนนี้เขา19แล้ว
ครับตอนนี้หยุดการรักษาแล้วครับเกี่ยวกับมะเร็งครับ
อ๋อแปลว่ามะเร็งนี่รอดแล้วนะฮะ
รอดแล้วครับ
โอ้ยสาธุสาธุเนาะ
ครับ
เอานะหนูหลุดไปอันหนึ่งแล้วนะเอาสู้กันร่วมสู้กันนะฮะไปเรื่อยๆ
ครับผม
โอ้โห คุณพ่อ เคยมอง ลูก เป็นไม่เหมือนคนอื่นไหม ไม่มีในใจคุณพ่อคนนี้เลยนะ
ไม่ครับไม่ครับ
นี่คือลูกปกติ
ครับ
ของคุณพ่อเลยนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็พยายามจะให้ช่วยตัวเองให้ได้เดี๋ยวนี้หนูเข้าห้องน้ำเองได้หรือว่าอะไรไหม
ได้ครับทำทุกอย่างได้ตัวเองหมดแล้ว
โอ้โหดูฟังสิ แล้วก่อนนั้นนะไปไม่ได้เดินก็ไม่ได้อยู่ใช่ไหมตอนนั้น
แต่ก่อนเดินไม่ได้ครับ
แล้วทำไงให้เขาเดินไม่ได้ตอนนั้น
ต้องเขาจะนั่งถัดไปกับพื้นนี่ครับกับพื้นปูนเนี่ยแหละครับ
ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะท่านผู้ชมเขาเดินไม่ได้เขาถัดไปก่อนนะหนูรู้สึกยังไงไหมก็สู้ไปก่อน
ครับผมคือยังไงเราก็ต้องทำด้วยตัวเองไปก่อน
ครับ
คือเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำด้วยตัวเองอะแล้วในอนาคตเรา ใครจะมาช่วยเรา ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่
โอ้เขา โอ้พูดอย่างนี้เลยเขาคิดว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่จะเป็นยังไงเขาจะอยู่ได้ไหมคุณพ่อคุณแม่คิดด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเราเริ่มใช้ ไม้ค้ำนี่เมื่อไหร่ล่ะฮะ
น่าจะตอนประถมต้น
อ๋อพอโตได้นิดหน่อยเหมือนกับเด็กที่จะเริ่มหัดเดินเลยใช่ไหมครับก็เอาไม้เท้าเนี่ยไม้ค้ำนี่เลย
ถูกต้องครับ ครับ ครับจะอุ้มเขายืน
ครับ
แล้วให้เขาพยุงตัวผมก็จะเอาไม้ค้ำเนี่ยเสียบให้เขาเดิน
ซึ่งเขาก็ยังยืนลำบากใช่ไหมครับเดินไม่ได้ใช่ไหม
ยังครับ ยังฝืนๆอยู่ครับ
จำวันแรกๆได้ไหมลูก
จำได้ครับ
แล้วไม้ค้ำแล้วไม่ไหว
เป็นอะไรที่ทรงตัวยากแล้วก็ล้มบ่อยมาก ทุกครั้งเดินต้องมีล้มตลอด
อ้าวแล้วทุกครั้งที่ล้มทุกครั้งที่ทรงตัวยากหนูคิดอะไรล่ะ
ก็ต้องลุกให้ได้ครับในเมื่อว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วเราอยากจะเดินได้ถ้าเรามัวแต่ถัดชีวิตเราก็คงจะอยู่แค่แบบนั้น
เขาสู้ขนาดไหนฮะคุณพ่อว่าหัวใจเขาเป็นยังไงฮะ
ผมว่าเกินร้อยครับ
นะ ยังไม่จบยังมีเรื่องที่น่าภูมิใจกว่านี้อีกเยอะนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น ก็ฝึกกันไป
ครับ
และท่านผู้ชมเห็นไหมตั้งแต่ต้นรายการ หนูเนี่ยไม่ได้ยืนตรงๆนะ
ครับ
ขาไม่เท่ากันนะ หนูเอียงไปอีกข้างหนึ่งนะซึ่งจะต้องเอียงไปอย่างนี้ตลอดใช่ไหมลูก
ครับผม
มีผลนะครับท่านผู้ชม เมื่อเอียงไปอย่างนี้ปั๊บก็จะไปกระทบ ร่างกายภายใน
ถูกครับ
ตรงไหนลูก
ก็จะมีทั้งปอดแล้วก็หัวใจด้วยครับ
ผลก็คือการหายใจหนูเป็นยังไงลูก
มันไม่ค่อยสะดวกมันทำให้เราเหนื่อยง่าย เวลาเจออะไรนิดอะไรหน่อยหรือตื่นเต้นมากเกินไปก็จะรู้สึกเหนื่อยหอบครับหายใจไม่ทัน
แค่ร่างกายอย่างนี้นะก็ลำบากสุดๆแล้ว การหายใจนี่คือพื้นฐานการดำรงชีวิตอยู่นะ ถ้าไม่มีลมหายใจ มันอยู่ไม่ได้นะ มันเกินร้อยจริงๆนะคุณพ่อเขาสู้มากๆเลย สุดๆลูก อ้าวตอนนี้เขาก็ยังต้องผ่ากระดูกไปเรื่อยๆตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ
กี่ครั้งแล้วหนูจำได้ไหมไปผ่ากระดูก
โอ้โฮ นับไม่ได้แล้วครับ
ได้ยินไหม
น่าจะเกิน 20
ท่านผู้ชม หลายครั้ง ท่านผู้ชมก็ ไม่ได้ป่วยถึงขั้นผ่าตัด นี่ผ่าตัดทั้งกระดูกไม่รู้จนกระทั่งนับครั้งไม่ถ้วนมีเรื่องมะเร็งคีโมมาตั้งเท่าไหร่ถึงอายุ12หนักๆทั้งนั้น
เรียกว่ากว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยน้องอิงต้องทนเจ็บจากการรักษามานับครั้งไม่ถ้วนและนั่นก็ทำให้เด็กคนนี้มีพลังสู้กับการใช้ชีวิตในทุกๆวันครับ
เราก็ไม่โตแล้วนะ
ครับผม
120แล้วก็ต้องคุมตัวน้ำหนักอยู่ประมาณ26 27นี้
25 26ใช่ประมาณ
เอาแล้วทานข้าว มันจะอิ่มไหมลูก
อิ่มครับด้วยความที่ว่าเราตัวเล็กแล้วก็การใช้พลังงานอะไรมันไม่ได้เยอะมาก
ครับ มันจะพอดีกับเราพอดีแต่ก็ต้องดูแลไม่ให้น้ำหนักมันเกิน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อาจจะมีแบบว่า ออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยครับ
อุ้ยออกกำลังกายได้ด้วยเหรอ
ครับ
แล้วหนูทำไงอ่ะ
จะเป็น Plank ครับผม
ฮะ
Plank เป็นการแบบ
แพลงอย่างนี้เหรอ
ใช่
คุณพ่อเขาแพลงจริงเหรอ
ครับ
ฮะ นอนอย่างนี้เหรอ
ใช่
เอาให้ท่านผู้ชมดูสักนิดหนึ่งนะเอาโชว์นิดหนึ่งแล้วหนูจะออกจากไม้ค้ำต่างๆได้หมดนะ
ได้ ได้ครับผมได้ครับ
ทำเองเลยนะ
ครับ
ดูนะขั้นตอน อ๋อโอ้นี่ทำได้หมดจริงๆนะคุณพ่อ
ครับ
โอ้โห แล้วเดินอย่างนี้นะท่านผู้ชมดูนะใครที่บอกไม่ไหวดูเด็กคนนี้ไว้นะครับ อ๋อ ดูดิชันขึ้นมาหมดแล้วนี่ตอนนี้นะอาจจะมีเสื้อหนาๆหน่อยแต่จะเห็นว่าตั้งแต่ข้อศอกนะฮะตรงท่อนมือ แล้วก็ปลายเท้าเลยนะตอนนี้ตัวเขาลอยหมดแล้วนะ
ครับ
คุณพ่อเอาอย่างนี้เลยนะ
ครับผม
แล้วก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ
ครับผม
เนาะเอานะเอาพอแล้วนะเอาพอแล้วพอแล้วลูกโอ้โห เราคุยกันต่อเลยแล้วแพลงนี่ เลือกเองหรือว่าคุณพ่อเลือกหรือว่า
เลือกเองเลยครับ
น้องเลือกเองครับ
เพราะอะไรเหรอลูกเพราะอะไรครับ
หนูพยายามหา กีฬาที่เราสามารถเล่นได้แล้วก็ให้เราได้ฝึกการใช้ปอดการแบบใช้กำลัง
แล้วตัวแพลงนี่มันช่วยอะไรหนูได้บ้างลองอธิบายสิครับ
มันทำให้หนูควบคุมลมหายใจได้ดีขึ้น
โอ้โหยิ่งพูดยิ่งแบบ เห็นถึงสิ่งที่หนู ได้ดูจุดที่มันเป็นความจริงแล้วก็แก้ไขอยู่กับเขายังไงให้สมบูรณ์ที่สุดนะ
ครับ
เอามาดูในเหตุเรื่องการเรียนบ้างมันมีเหตุต่างๆสำหรับเด็กคนนี้มากมาย ก็ได้เรียนตามเกณฑ์ทั้งหมดใช่ไหมคุณพ่อ
ครับครับ
ตั้งแต่เด็กตั้งอนุบาลเลยนะ
ครับผม
หาโรงเรียนยากไหมครับ
ก็ยากพอสมควรครับ
ตรงโรงเรียนทำให้หนูรู้สึกอีกไหมว่าเอ๊ะทำไมเราจะได้เรียนยากเยอะเข้าไปอีก
ก็มีครับ
หนูคิดเรื่องอะไรล่ะครับ
ก็เวลาไปเรียนแล้วเรารู้สึกว่าช่วงนั้นน่ะเราก็อยากจะเรียนแต่ทำไมหาโรงเรียนยากแล้วพอได้เรียนแล้วเราก็มีการคิดอะไรเปรียบเทียบในสังคมค่อนข้างเยอะ
มันจะไปเห็นสิ่งต่างใช่ไหมมันก็อดคิดไม่ได้
ใช่ครับ
ตอนนั้นคุณพ่อให้กำลังใจยังไงฮะ
ก็พยายามที่แบบว่า ให้เขาตั้งใจเรียนอ่ะ
เอาเรื่องการเรียนไปเลย
ครับ เน้นเรียนให้ดีที่สุดอ่ะ
อ๋อคุณพ่อผมเชิญคุณพ่อขึ้นมาพูดกับลูกตรงนี้ดีกว่า นี่คือเด็กซึ่งเป็นลูกของพ่อคนนี้ซึ่งไม่เคยเห็นว่าเขาเนี่ยผิดปกติอะไรเลย
อิงก็เป็นเด็กปกติเหมือนคนทั่วไปอ่ะ เดินได้เหมือนพ่อเหมือนแม่ เหมือนคนอื่น เรามีมือมีขาเราเดินไป สู้เหมือนพ่อกับแม่สู้มา ครับ
ก็รักป๊านะครับแล้วก็รักม้าด้วยก็จะสู้ครับจะ ไม่ยอมยังไงก็ต้องไปต่อครับ
โอ้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พ่อคนนี้ บอกเด็กคนนี้ ประเด็นคือเด็กคนนี้ได้ทำตามคำสอนพ่อ แล้วก็ทำได้ สำเร็จจริงๆและท่านผู้ชมนะเป็นเด็กเรียนและก็ทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้ดีหมดหนูชอบอะไรวาดรูปก็ได้
ครับผม
เนี่ยวาดรูปก็เด่นนะนี่วาดรูปนะ แต่งกลอนด้วยเหรอ
เคยแต่งกลอนครับเป็นแบบประกวดในโรงเรียน
เหรอร้องเพลงก็ได้ด้วยเหรอ
พอได้ครับ
โอ้โห ดู แล้วก็ไปแข่งระบายสี
ครับวาดรูประบายสีครับ
ได้รางวัลเท่าไหร่นะที่เคยได้สูงสุด
ได้ ที่ 1ระดับภาคครับ
ท่านผู้ชม นี่คือความสามารถของเขานะ ยิ่งคุยยิ่งน่าภูมิใจนะคุณพ่อ
ครับ
นะพ่อภูมิใจขึ้นเรื่อยๆไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้หนูเรียนชั้นอะไรแล้ว
อยู่ปวช.ปี 2ครับ
แล้วหนูเลือกสาขาอะไรครับ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนูสนใจในเรื่องขายของในการทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ยุคใหม่สมัยนี้คือมันจะเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีซะส่วนใหญ่แล้วก็มันจะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าถึงได้แล้วก็นำมาต่อยอดได้เยอะครับ
เป็นไงคุณพ่อฟังเพราะๆกับผมอะ
ครับ
ยิ่งฟังยิ่งชื่นใจไหม
ตื้นตันครับ
เนาะ เขาคิดไม่ธรรมดานะมั้งเขาคิดเรื่องการเรียนของเขาเองแล้วหนูคิดไปถึงอนาคตยังไงประมาณยังไงวางไว้คร่าวๆให้ฟังสิฮะ
ก็คือถ้าเรียนจบแล้วอะไรแล้วก็ตั้งใจที่จะ
ครับ
ทำธุรกิจส่วนตัวครับผม
เพราะว่า
เพราะว่าอย่างแรกคือเราก็ศึกษามาเยอะแล้วก็
ครับ
ชอบในด้านการทำธุรกิจเรามีแผนในการทำแบรนด์ทำอะไรเยอะแยะไปหมด
เพราะฉะนั้นเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจเอง
ใช่ครับ
เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับหนูน้อยคนนี้ช่วงหน้าเราจะไปดูสิ่งมหัศจรรย์ของเด็ก